สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ แปด นะครับ กันยายนด้วยกัน ก็ขอบพระคุณความรักของพระเจ้า และโดยเฉพาะการปกป้องเราจากโรคภัยต่างๆ ในช่วงนี้วันนี้พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่สาม ข้อหนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ พูดถึงเรื่องกษัตริย์ เอ่อ พูดถึงเรื่องของ เอลีชา เอ่อ กับกษัตริย์สาม องค์ด้วยกัน ซึ่งออกไปทำสงครามกับกษัตริย์โม อับ ซึ่งกบฏนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในเหตุการณ์การสงครามนั่นเอง ดูเหมือนกษัตริย์ทั้งสามองค์เพลียงพลัง เพราะตัดสินใจเลือกผิดพลาด นะ เขาจึง ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรองหรือ ขาดน้ำ ซึ่งอาจจะนำความพ่ายแพ้มาสู่ นะครับ สามกษัตริย์นี้ได้ แต่เขาเองก็ โดยพระคุณของพระเจ้า ก็เข้าหาเอลีชา และเอลีชาก็ได้ช่วยเหลือ ให้เขาได้รอดพ้นและนำชัยชนะมาสู่ กษัตริย์ทั้งสามองค์นี้ ผมเองให้ข้อคิดกับพวกเราสามข้อคิดสำหรับสามบุคคล คือกษัตริย์โยรัม กับกษัตริย์เยโฮชาฟัตกับเอลีชา ให้เรามาดูกษัตริย์องค์แรกก่อน ชื่อว่าโยรัม โยรัมนี่เป็นใคร เป็นลูกของกษัตริย์ อาหัสยาที่ ลูกเป็นหลานของอาหับ ซึ่งเป็นเชื้อวงศ์ นะครับ ที่กษัตริย์ที่ชั่วร้าย กษัตริย์ โยรัมนะครับ พระคัมภีร์บันทึกกับบันทึกไว้ว่ามีส่วนที่ดีที่เขาทำ หนึ่งคือ ทรงรื้อเสาศักดิ์สิทธิ์ของพระบาอัล ซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่สอง นะที่พ่อของเขา สร้างขึ้นมาเพราะถูก ภรรยาที่ชื่อเยเซเบล ได้ยุยงและควบคุมวงการอยู่ ส่วนที่ หนึ่งจุดสอง ครับ กษัตริย์พระคัมภีร์บันทึกว่ายังทรงเกาะติดอยู่กับบาปของเยโรโบอัม แม้ว่าเขาจะทำส่วนที่ดี รื้อเสา นะครับ พระบาอัล แต่ว่าเขายังไม่ละทิ้ง ยังเกาะติดอยู่กับบาปของเยโรโบอัม บาปของเยโรโบอัมนั้นก็คือบาปที่เริ่มแรกกษัตริย์องค์แรกของฝ่ายเหนือ ที่สร้างวัวทองคำขึ้นสอง ตัว ที่เบธเอลกับเมืองดาน แล้วแต่งตั้งปุโรหิตคนสามัญ ดูแลเผาเครื่องบูชา นะ หรือจะพูดได้ว่า ได้ริเริ่มศาสนาต่างชาติ ไม่ใช่เป็นศาสนา นะครับ ที่นมัสการพระยาเวห์นะครับ กษัตริย์องค์นี้นั่นเองเป็นต้นแบบจบับแบบของความบาปที่ทำให้กษัตริย์ในฝ่ายเหนืออิสราเอลทุกองค์นะครับ เกาะติดอยู่กับบาปนี้ สิ่งหนึ่งที่ให้ข้อคิดกับพวกเรานะครับ เรามีบาปอะไรครับที่เกาะติดแน่นในชีวิตของเราที่เรา ไม่สามารถที่จะแกะมันให้หลุดออกจากชีวิตของเรา อาจจะเป็นนิสัยบาปบางอย่างที่เราแพ้มัน อาจจะเป็น อารมณ์ นะครับของเรา อาจจะเป็นนิสัย ความมักง่ายของเรา หรืออาจจะเป็น นิสัย เนี่ยความต้องการบางอย่าง หรืออื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเป็น เหมือน สิ่งที่มีอำนาจ อยู่เหนือเราที่เกาะแน่นในชีวิตของเราหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เรารัก เรา ยกย่อง เราเทิดทูน ที่เราเองได้กระทำ และมีชีวิตอยู่ซึ่ง เรา ไม่ยอม ที่จะแกะมัน ที่จะถอดมันที่จะทิ้งมัน ออกจากชีวิตของการเป็นคริสเตียนของเรา เราต้องแกะเราต้อง ถอดเราต้องทิ้ง เพราะว่าสิ่งนั้นจะนำความ พินาศมาสู่ชีวิตของพวกเรากษัตริย์องค์ที่สองคือเยโฮชาฟัตครับมีส่วนที่ทั้งดี และสิ่งที่เป็นจุดอ่อน จุดอ่อนของเยโฮชาฟัต ทรงสมาพันธ์กับคนชั่วอยู่ในข้อที่เจ็ดซึ่งเป็นการกระทำครั้งที่สอง ซึ่งครั้งแรกบันทึกอยู่ในหนึ่งพงศกษัตริย์บทที่ยี่สิบสองข้อที่สี่ครั้งนั้น เยโฮชาฟัตเข้าไปร่วมทำสงครามร่วมกับอาหับนะครับปู่ของ นะกษัตริย์โยรัม แล้วทำให้เยโฮชาฟัตต้องเกือบสูญเสียชีวิตแต่ครั้งนี้นี้เนี่ยเขาเองไม่เรียนรู้ บทบทเรียนที่ผิดพลาดไป แต่เขากลับทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะ ชีวิตของพวกเรานะครับ อย่าให้เราเป็นเหมือนอย่างเยโฮชาฟัตอย่าให้เรามีจิตใจที่แข็งกระด้างเหมือนอย่างเยโฮชาฟัต ให้เราเมื่อพระเจ้าเตือนเราหรือเราเคยทำผิดพระเจ้าช่วยเรา แล้วจากความผิดพลาดนั้น เราจะต้องเรียนรู้บทเรียนนั้นและไม่กลับไปทำผิดพลาดนั้นซ้ำอีก อันนั้นคือข้อคิด ใน สองจุดสอง ครับ ข้อจุดดีของเยโฮชาฟัตเขาดังทูลถามพระเจ้า อยู่ในข้อที่สิบเอ็ดที่นี้ไม่มีผู้เผยพระวจนะ ของพระยาเวห์เพื่อเราจะทูลถามพระองค์เลย เมื่อเขาตกอยู่ในสถานการณ์ทั้งสามกษัตริย์ ตกอยู่ในทำไมครับ ใน ในเหตุการณ์ที่จะทำให้เขาขาดแคลนน้ำหรือนำการสูญเสียหรือพ่ายแพ้ในสงครามได้ เยโฮชาฟัตได้พูดขึ้นมา เขาทูลถามมีผู้ไม่มีผู้เผยพระวจนะหรือ หมายถึงเขากำลังแสวงหา เพื่อที่จะ ทูลถามขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า อันนั้นเป็นจุดดีของเยโฮชาฟัตในชีวิตคริสเตียนของพวกเรา พี่น้องหนุนใจพวกเราก่อนที่เราจะตัดสินใจให้เราทูลถามพระเจ้า เพื่อเราจะได้ไม่ต้องผิดพลาด และเสียใจและถ้าเราเองผิดพลาดแล้ว เราเองตัดสินใจผิดเราเดินทางที่ผิด พระเจ้าอยากให้โอกาสเราเสมอ ที่เราจะกลับมาทูลถาม ขอคำแนะนำคำปรึกษาความช่วยเหลือจากพระองค์ เหมือนอย่างที่ เยโฮชาฟัตได้ทำ และบุคคลที่สามชื่อว่าเอลีชาครับ ก็เป็นบุคคลที่เป็นผู้เผยพระวจนะที่พระเจ้าใช้ และเขาก็ บอกให้กษัตริย์ นะครับโยรัม อิสราเอลได้เอาผู้เล่นดนตรีเครื่องสายมาและเมื่อเขาเล่น ฤทธิเดชของพระเจ้าก็อยู่บนเหนือ เอลีชา นะครับ แล้วท่านก็กล่าวคำพยากรณ์ พระดำรัสของพระยาเวห์ซึ่งมีถ้อยคำสอง ข้อความด้วยกัน สามจุดหนึ่ง นั่นก็คือหุบเขาจะเต็มไปด้วยน้ำหมายถึง การแก้ปัญหาในเรื่องการขาดแคลนน้ำ พระเจ้าจะช่วยเขา นะครับสอง สามจุดสอง พูดยิ่งกว่านั้นอีกคือพูดถึงชัยชนะที่พระเจ้าจะให้เราสังเกตนะชัยชนะนี้ไม่ใช่มาจาก เพราะสามกษัตริย์นี้แต่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่จะให้กับเขา นะ เมื่อ นะครับเราทูลถามพระเจ้าเมื่อเราขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าพระเจ้าตอบเราและพระเจ้าให้ทางออกแก่เรา ซึ่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า solution ในชีวิต ทุกอย่างทุกเรื่อง และไม่เพียงเท่านั้นพระเจ้าจะให้เรา พบกับชัยชนะในชีวิตของพวกเราด้วย ขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำและพระวจนะของพระองค์ อย่าลืมนะครับมีก่อนจะตัดสินใจ ให้ทูลถาม หรือถ้าเราผิดพลาด ตัดสินใจไปแล้ว อยู่ในช่วงของชีวิตที่คับขัน ให้เราปรึกษา ทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์ พระองค์ไม่เคยปฏิเสธ ที่จะ ทำไมไม่ฟังเรานะครับขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระองค์